ฉายวิวัฒนากร
กว่า แปดสิบ ปีแล้วที่ลุงประสานฉายาวัฒนากร ชาวจีนจากพ้นทะเล มาตั้งรกรากในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี แต่ไม่มีปีใดเลย หรือคำขู่ครั้งใดเลยของแนวร่วม ที่ลุงประสานมองว่าจะทำให้คนในอำเภอสายบุรีปิดร้านเกือบทั้งหมดได้เหมือนเช่นวันนี้ ยิ่งเมื่อเกิดเหตุระเบิดในรถยนต์ที่มีผู้เสียชีวิต หก คน และบาดเจ็บกว่า สี่สิบ คน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ตามมาด้วยข่าวลือแบบปากต่อปากว่าทุกคนต้องปิดร้าน จึงไม่มีใครกล้าค้าขาย
ไม่มีปิด
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลย
แต่นี่คิดว่าจะต้องปิดไปอีกกี่ศุกร์คะเนี่ย
นั่นแหละก็ยังไม่แน่นะ
แต่สำหรับผู้ประกอบการในเขตเมืองปัตตานีหลายร้านเริ่มเปิดกิจการมากขึ้น แม้จะยังไม่มั่นใจ ท่ามกลางการคุ้มกันอย่างหนาแน่น
ต้องดูแลตัวเองต้องระวังรักษาอยู่ตลอดเวลาดูคนผิดหน้าอะไร พอดีมาอยู่ปัตตานีนานให้รู้จัก ก็รู้จักมั่งอ่ะ
การรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในวันนี้เป็นไปอย่างเข้มงวดนะคะทำให้ผู้ประกอบการมากกว่าร้อยละห้าสิบนั้นเริ่มกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นบอกว่าอาจจะต้องมีการปรับแผนในการต่อสู้เรื่องสงครามข่าวลือค่ะ ปรากฏการณ์ปล่อยข่าวลือข่มขู่ให้หยุดงานในวันศุกร์ถูกวิเคราะห์จากหน่วยงานด้านความมั่นคงว่าเป็นการเปิดฉากสงครามข่าวสารด้วยการใช้ข่าวลือในลักษณะการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อสร้างความตื่นตระหนกซึ่งรัฐก็มีข้อจำกัดในการสื่อสารความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะสื่อของรัฐยังมีประสิทธิภาพไม่เพียงพออีกทั้งพฤติกรรมของคนรับสารมักไวต่อการรับรู้ข่าวสารเชิงลบมากกว่าข่าวสารเชิงบวกและสื่อกระแสหลักหรือสื่อกระแสรองก็ยังมีความเข้าใจไม่เพียงพอในการวิเคราะห์เหตุการณ์ทำให้ข่าวสารการข่มขู่ที่นำเสนอกลายเป็นแนวร่วมมุมกลับส่งผลให้ความหวาดกลัวขยายวงกว้างมากขึ้น
แต่แต่จุดอ่อนที่สำคัญก็คือเรา เรายังไม่มีหน่วยงานกลางที่จะรับผิดชอบในการชี้แจงมาสู่การรับรู้ของพื้นที่ให้เกิด Impact ได้โดยตรง เพราะว่าอย่างช่องทางในการติดต่อสื่อสารเนี่ยบางครั้งเราค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับ
คนที่มาประกาศและใช้ข่าวลือ เราเชื่อมโยงไปกับการระเบิดที่นู่นที่นี่ทำให้พี่น้องหวาดกลัวเนี่ยพี่น้องถ้าเราไม่ลุกขึ้นมา ต่อสู้อย่างจริงจัง นะครับรวมพลังกันทุกฝ่ายเนี่ยเราก็จะตกอยู่ภายใต้ข่าวลือความหวาดกลัวทิ้งใบปลิวอยู่อย่างเงี้ย
การปรับยุทธการด้านข่าวสารเพื่อต่อสู้ในสงครามข่าวลือคือการใช้กลไกของผู้นำท้องถิ่นเช่นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านรวมถึงผู้นำทางความเชื่อเพื่อชี้แจงและทำความเข้าใจกับประชาชนขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องอดทนต่อการยั่วยุด้วยสงครามข่าวสารที่บิดเบือนเพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางใช้ความรุนแรงกับประชาชนที่เป็นเหยื่อสงครามข่าวลือเช่นกัน TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน